วันที่ 19 มีนาคม วันที่เสื้อกาโร่ได้เข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ซึ่ง มาก็มาประมาณ 6-7 วันครับผมมาอาทิตย์หนึ่งครับผมเสื้อกาโร่นี่ครับใครจะจับจองหรือว่าซื้อก็ จับจองกันได้นะครับผม ซึ่งผมก็ได้จัดมาแล้วครับผม 1 ตัวนะ ไป ดูอัญเชิญกันเลยครับผม แล้วก็วันนี้เป็นวันที่กาโร่จะอยู่เป็นวันสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะไม่กลับมาเซิร์ฟไทยอีกต่อไปแล้ว โอเคครับผมมา อัญเชิญเรามาดูการ์ตูนกันดีกว่าครับผมว่าเป็นไง
終わりだ。
ulti ของกาโร่ครับผม
くたばれ。
ตุ้ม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  ตุ้มสวยมากครับผม ซึ่งผมก็จับที่เรียบร้อยครับผม8 รอบ รอบเดียวพอครับผม ถ้าเกิด2ตัวนี้ผมน่าจะขายบ้านขายรถนะครับ โอเค มา เรามา จัดทีมผม ตอนนี้ผมจัดทีมบูทพลังกาโร่ขั้นสุดนะครับผม แต่ว่าเด็กผมอะไม่ค่อยได้ปั้นตอนนี้คือแบบ ถ้าไม่ได้ออกก็คือมัน ไม่กาโร่ก็ไม่ได้กระหน่ำใช่ไหมครับ ใช่ครับ คือเด็กต้องได้ออก ซึ่ง เด็กผมมันช้ามากครับผม ผมบูทเร็วแค่ไหนมันก็ช้าอยู่ดีครับ ฉะนั้นผมขอเปลี่ยนแล้วกัน เอาเป็นดรจีนัสมา buff พลังครับผม แล้วก็เปลี่ยนเป็นคอเนาะ เปลี่ยนคอเป็นคอเป็นซัมมี่แมน เพื่อ heal ครับผม combo กับดรจีนัสเนาะ แล้วก็เอาเด็กออกครับผม เอา นี่ออก โอเค แล้วก็ ซิลเวอร์แฟงเนาะมาแทนนี่ โอเคครับผม เท่านี้เราก็จะได้ heal ที่ขั้นสุดนะครับผม แล้วก็ บูพลังจาก heal แล้วก็เมทัลไนท์นะครับผม มาเรามาลองเลยดีกว่า คนนี้ผมได้ลองดูเชิงไว้แล้วนะครับผม ผมได้เลือกไว้แล้ว ว่าบอกกับทีมที่ผมจัดตอนนี้มากที่สุดนะครับผม เริ่มมาเมทัลไนท์ผมเริ่มรู้สึกว่าผมยิงเข้าไปครับผมฝั่งเขา กระดูกแตกถึง3คนครับผมก็ ปกติครับผมเขารัวแขนเด็กเขารัวแขนกลับมาครับผมโอ้โหบวกขยี้3คนบูพลังไปจากเมทัลไนท์แล้วก็ฮิวบูพลังจาก ดรจินาติครับผม ulti มาจาก ทัสึมากิ900,000 กว่าครับผมก็ถือว่าแรงก็ฉอกกลับไปบูทอีกทีนึงอะตอมิกปาดเข้ามาครับผมอย่าเพิ่งตายมั้งเมทัลไนท์โอเคฮิวแล้วก็บูทดีครับ แล้วก็น่าจะไม่รอดแล้วผมเมทัลไนท์ผม ฮิวอยู่บูทไหมก็ยังบูทอยู่ครับผมจังหวะนี้แล้วเขาไถกลับมา500,000 กว่าครับผมบูทไปแล้วก็ ulti ครับผมรอบนี้ไปเท่าไหร่3,500,000ครับผมแถวหลังเขาตายเนี่ยครับผมแล้วก็สะบั้นแค้นจากสเมียนผมไป อีก 970,000ครับผมแล้วก็ฉอกกลับไปจากซิลเวอร์แฟงเนาะแล้วก็ยิงครับผมโอ้โหแรงมากตัวจริงนะผมไม่ได้ปั้นแล้วก็ถูกเผาไหม้ตายไปแล้วครับผม สุดยอดครับผม perfect game ครับผมกาโร่ ulti สวยมากจริงๆครับผม มาเรามาลองดูในลานประลองกันดีกว่านะครับผม คนที่สูงสิครับผมนี่ก็คุณ นี่นะครับผม อันดับที่3ครับผม สูสีกับผมมากนะครับ คือตอนเนี้ยเขาเคยตบผมไปอยู่ที่3ที่4ด้วยนะ คนเนี้ย นั่นแหละ เรามาลองดูกับคนไหนดีนะ ลองดูกับคนนี้ดีกว่า อันดับที่4ดีกว่านะครับผม ไป เขาเป็นแชมป์ศึกดวลนะครับผม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วย เขาตบผมในรอบชิงศึกดวลฮีโร่นะครับ ไป เรามาล้างแค้นกันดีกว่า 20 เพชร ไปครับผม ไม่เป็นไร 20 เพชรครับผม เพื่อคนดู มาเปิดเกมมาครับผม คือฝั่งเขาเร็วแทงท็อปกับกาโร่เขาเร็วกว่าผมนะครับผม เขาไถมา แล้วก็ช็อกกลับไปครับผม เขาก็บูทมาจากดรจีนัทเนาะ เขาโมกับคอซอมบี้แมนครับผม เขามา1,200,000ครับผม จังหวะนี้ สวยมากครับผม ตูม 1,900,000ครับผม โอ้โห แล้วก็ฮิวไป แต่เขาช็อกกลับมาแรงมากครับผม ต่อยไปครับผม จากโกเคสึผม 2,600,000ครับ น้องเล่นจีนัทเขาไปนอนกับพื้นครับผม กับซอมบี้แมน น้องฟินิกซ์ผมปล่อยเข้าไปอีกผม 840,000ครับผม เผาไหม้ไป2คนนะ เขาช็อกกลับมา ผมก็ยิงกลับไปกระดูกแตกครับผม รู้ว่าเขากระดูกแตก แล้วก็ ฟูบุกิครับ ฟูยุไคมาจังหวะนี้ผม แรงมากผม 4,300,000ครับผม โอ้โห การโลผมไปแล้วครับ อะไรครับเนี่ย คือเขาเป็นคนที่ปั้น ทัตสึมากิได้สุดมากๆครับผมคนนี้ แล้วต่อยมาโดนผมไปครับผม จังหวะนี้ยังไงเนี่ย แทงเขาโอบลักมาจังหวะนี้ครับผม มาที่ 260,000ครับผม ผมจะแพ้ไหมเนี่ย ทำเป็นเล่นนะผมแพ้ได้นะครับเนี่ย 430,000 แล้วก็ต่อยหน้ากลับไปครับผม 850,000ครับผม ทำเป็นเล่นนะครับผม นกฟินิกซ์ผมลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงหงเฟิงบรรลัยกันแตก2ครับผม ข้างหลังหายหมดเลยครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแขนแบบฟังซัมเมอร์แมนผมปุ้มระเบิดไปล่วงเขายังเหลือเลือดอยู่ครับ ฝั่งเขาก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแขนใส่ผมครับผม 501,000ครับผม นอนลงไปครับผม ยูซีคอนไซเข่งเข้าไปครับผม ใส่ ล่วงครับผม ล่วงเขากลับมาต่อยกลับมานกฟินิกซ์ผมไม่เป็นไรคันๆครับผม จังหวะนี้โกแค่ซื้อผมกลับไปต่อยหน้าแหกครับผม จังหวะนี้ 503,000ครับผม แล้วก็นกฟินิกซ์ผมบินขึ้นไป ยิงเข้าไปครับผม แถวหน้าเขาเผาไปครับผม ตายหมดครับผม เรียบร้อยจบเกมครับผม ถือว่าสูสีมากนะครับผม ผมเอาเรื่องอยู่นะครับผม มารับของไป มา เรามาดูศึกดวลอารีนากันดีกว่านะครับผม อารีนาฝั่งฮีโร่เนี่ยผมอยู่อันดับที่11เนาะ คือแบบตอนนี้ผมไม่ได้อยู่อันดับ1ของเซิร์ฟนะ ฝั่งอารีนาไม่ได้อยู่อันดับ2ของเซิร์ฟนะ คุณ มิคาเอลเนี่ย คือสุดจริงๆครับคนนี้ สุดจริงๆ คือเขาปั้นฝั่งฮีโร่ได้สุดมาก ยิ่งแทงท็อปเขาโหดมาก ผมปั้นแทงท็อปได้ไม่สุดครับตอนนี้ กำลังจะปั้นอยู่ครับแทงท็อปเนี่ย แทงท็อป กำลังจะปั้นอยู่เนาะ คือมันไม่สุดจริงๆครับ นั่นแหละ แต่ ulti ของกาโร่นี่สวยจริงๆเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูตอนศึกดวลดีกว่า มารับของใน quest house กันก่อนนะครับ มีอะไร ใครอยากให้ผมทำคลิปแบบสอนแบบ จริงๆผมไม่ใช่สายฟรีนะแต่ผมจะสอนวิธีหาเพชรในแต่ละวันให้ได้เยอะที่สุดเนาะ ในฉบับของผมแล้วกันว่า คนหนึ่งเนี่ยผมหาเพชรได้จากไหนบ้างนะครับผมเอาเท่าที่ผมรู้เนาะ อาจจะตกหล่นบ้างแต่ว่าใครอยากให้ผมทำคลิปก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกให้ว่า วันหนึ่งอ่ะเราหาเพชรได้จากไหนบ้างจากส่วนไหนบ้างนะครับผมในวิธีของผมเนาะว่าวันหนึ่งผมหาเพชรเพราะตอนเนี้ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเกโลเกโลกำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยเนาะในเดือนหน้าไม่ใช่สัปดาห์หน้าในเดือนหน้า ซึ่ง เซิร์ฟผมเนี่ยมันไม่ทันโบลอนนะครับคือ โบลอนเนี่ยเซิร์ฟผมไม่ทันละ ตอนนี้ผมก็ยังเก็บเศษจากร้านค้าลึกลับนะผม เก็บเศษเพื่อซื้อโกลิบานะครับผมมาใช้นะ เพื่อ boost พลังของทีมปีศาจผมด้วยตอนนี้ผมจะเริ่มจริงจังกับทีมปีศาจแล้วนะครับแล้วก็ หลังจากนี้ก็เกโลเกโลก็รอดูรอชมกันได้นะครับผมส่วน ที่ผมจะสอนวิธีหาเพชรเนี่ยเพราะนี้ผมกำลังเก็บเพชรนะผม เพื่อ ซื้อ โกลิบานะครับผมซื้อเศษโกลิบาเพื่อสะสมให้ได้โกลิบานะครับผมจะได้จากร้านค้าลึกลับนะผมซึ่งมันไปอะ แต่ละวันเนี่ยผมจะซื้อประมาณ3เศษนะครับผมถ้านับจากที่ผมเก็บมาตั้งแต่แรกเนี่ย3เศษจากนี้ก็จะพอดีครับผมเพราะได้โกลิบาพอดีในวันที่เกโลเกโลเข้ามานะ ซึ่ง การเก็บเพชรของผมเนี่ยใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างผมจะบอกว่าวันหนึ่งผมมีวิธีหาเพชรของผมยังไงบ้างนะผมถ้าอยากรู้นะแต่ถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเค มา ลองอีกสักคนไหม เรามาลองกับคุณมิคาเอลดีกว่ามา ครับผม40เพชรไป จริงๆเพชรนี่ผมก็ต้องรีบๆเก็บนะเพราะว่าผมต้องเอาไปใช้ซื้อเสกหรือบัตแต่ไม่เป็นไรครับผมคุณผู้ชม40เพชร ไปได้ครับผมไปซื้อไปแล้วมา ผมโอเคครับผมเปิดมาด้วยการ แทงท็อปอีกแล้วผมแทงท็อปเขาโหดมากครับผมโอบลักมาจังหวะนี้ครับผม ผมก็เฉาะหน้าไปเฉาะไม่เข้าเลยครับดูสิครับลูกไฟเพิ่มมา7ลูกเนาะแล้วก็อันตีเอาไปทางฝั่งผมครับผมกาโร่ฝั่งผมล้านหกครับผมกาโร่ฝั่งคุณมิคาเอลแรงมากๆนะครับผมบอกก่อนเลย แล้วก็ต่อยหน้าแหกครับผมจากกูฮิสึครับผม2.2 ล้านครับผมเขาอันตีกลับมาครับผม ลา2 ล้านครับแรงสุดๆครับผม แล้วก็ ลูกไฟเพลิงบรรลัยกัน1 ล้านครับผมเผาไหม้แต่ว่าเผาไหม้เรียบร้อยครับผม เขาลงไปนอนกับพื้นนะ ฝั่งโกลเด้นบอลเขาโกลเด้นบอลมันตกเมตาแล้วครับผมแต่ถ้าปั้นโหดๆก็ยังจะพอได้นะแต่ถ้าเกโลเกโลเข้ามาก็ไม่น่ามีใครจะเล่นแล้วครับ นอกจากสายฟรีเนาะ ก็ช็อกกลับมาครับผมกาโร่ฝั่งเขาดาร์คชายเข้ามาต่อยแล้วก็จังหวะนี้ครับผมต่อยกลับไปครับผมจากฝั่งด้วงผมแล้วก็ฮิวเลือดมา ถือว่าฮิวแรงอยู่นะ ยิ่งถ้าแบบซอมบี้แมนอาวุธผม3ดาวด้วยมันก็ฮิวแรงกว่าเดิมเนาะแล้วก็ช็อกไปครับผมดูดิครับช็อแทงเขาแทงไม่เข้าอันตีกลับไปครับผม บูมสวยมากครับผม1.5 ล้านครับผมกาโร่ของผมติดกระหน่ำเลยแต่โดนช็อกกลับมาตายแล้วครับผม แล้วก็ต่อยหน้ากลับไปครับผมกาโร่ของเขาแรงจริงๆครับ ตอนนี้กาโร่เขาอันตีกลับมาครับผม 1.8 ล้านนะผม แรงมากผมแล้วก็ลูกไฟเพลิงบรรลัยกัน หลังตายหมดครับผมแล้วก็ ulti มาครับผมจังหวะนี้ดาร์กชายผมโอ้ทำไปเล่นนะครับถ้าผมไม่มีฟีนิกซ์แมนนี่ผมแพ้ได้นะครับผมเพื่อเผาแนวแถวหลังของเขาอะ มาแนวซีเวอร์มาครับผมจะฝั่งด้วงเขานะครับผม แล้วก็เฉาะกลับไปเบาๆซีเวอร์แฟงเขาก็ต่อยกลับมาเบาๆนะครับผมต่อยไปฝั่งด้วงผม มาเริ่มที่ turn 3ครับผมต่อยกลับไปครับผม หมัดโกเคสึ820,000ครับผมแล้วก็ลูกไฟเพลิงบรรลัยกัน700,000กว่าเผาไหม้ด้วงเข้าไปครับผมเป็นด้วงทอดกรอบเลยครับแล้วก็ ulti ไป400,000กว่านะครับก็ เบาๆ เขาก็ ulti มาครับผม620,000ฮิวเลือดให้ด้วงไปอีกด้วยครับผม ด้วงเขาผมซิเวอร์มาใส่ฟีนิกซ์ครับผม รอไปกับพื้นครับผมไม่เป็นไรรอคืนชีพอ้าวแต่ด้วงผมโดนสะท้อนตายไปด้วยนะครับ ต่อยหน้าแหกครับผม440,000ครับผมเบาๆเบาๆ แล้วก็ลูกไฟเพิ่มอะไรกัน400,000ผมเผาไหม้แล้วก็ยิงไปที่ติดกระดูกครับผมฝั่งเขาลุกขึ้นมาแล้วก็ซับบั้นแขนฮิวเลอร์ให้ด้วงไปอีกครับผม ผมก็นอนกับพื้นเนาะแล้วก็ด้วงเขาซีเวอร์ใส่ซีเวอร์แฟงผมครับผมซีเวอร์แฟงผมลงไปยืนกับพื้นแล้วก็ จิ้ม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 ไปครับผม โอเคสื่อผม หันไปต่อยอีกรอบครับผมจังหวะนี้ยังไง แล้วก็ลุกขึ้นมาครับผมฟีนิกแมนผมยิงไฟไปครับผมจังหวะนี้เผาไหม้แล้วก็ซับบันแคนเลิศไปครับผมจังหวะนี้ปิดเกมเนี่ยผมบอก0-4มากนะครับผม ชนะได้เพราะฟีนิกซ์ก็พูดได้นะครับผมว่าชนะได้เพราะฟีนิกซ์แล้ว โอ้ไป โอเคครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมา รีวิวให้ดูครับผมว่าอาวุธกาโร่3ดาวมีความสวยยังไงเป็นยังไงบ้างครับผมใครที่อยากได้จับจองก็ จัดการได้ครับผมมีเวลาแค่7วันนะผมหรืออาทิตย์หนึ่งนะ โอเคครับผมวันนี้ก็แค่นี้แหละครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.